ตรวจการบ้านเนาะตรวจการบ้าน ข้อ 7 ให้หาพจน์แรกของลำดับที่มี 16 เป็นพจน์ที่ 5 แล้วก็ 2 เป็นอัตราส่วนร่วม เพราะฉะนั้นพจน์แรกพวกเราได้แล้วคือเลข A1 คือ เปิดเจอยังเนี่ย คะ ข้อ 7 หรือเปล่า อ๋อข้อ 6 แหมเงียบกันเชียว ตรวจข้อ 7 ก่อนก็ไม่ได้ด้วยนะ มีงั้นด้วย เนาะเอาอย่าเพื่อนถามเอ้าข้อ 7 ก่อน หมายไหนก็ข้อ 7 แล้ว 7 A1 เป็นอะไร เป็น 1ทำท่างงๆหาอะไรไม่เจอ7 แล้วก็ต้อง 8 ลูก 8 อัตราส่วนร่วมเป็นเท่าไหร่คะ 2 ข้อที่ 9 162 คือพจน์ที่เท่าไหร่ของลำดับนี้ ทีนี้กลับมาข้อ 6 ใช่ไหมคะ ข้อที่ 6 พจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตเป็นใครอ้าวข้อ 1 ย่อย
-3 2 n
ลบ3คูณกับ 2 ยกกำลัง n ลบ1ต่อไปค่ะข้อที่ 2 10 คูณลบ1ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1ลบ1ส่วน2ต้องใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3
1 ส่วน 4 คูณ 5
ต่อไปค่ะข้อ 4 5ส่วน6คูณ2กำลัง n ลบ1ข้อที่ 5ลบ2ส่วน9คูณกับลบ3ส่วน8กำลัง n ลบ1ยกทั้งหมดเลยนะใส่วงเล็บให้เรียบร้อยต่อไปข้อที่ 6 2คูณกับรูท3ทั้งหมดกำลัง n ลบ1รูท3กำลัง n ลบ1นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 8ครูไปพูดข้อ 8 นักเรียนก็ตอบข้อ 7 เนอะอ้าวข้อ 7 ลบ1อ้าวลบ1คูณลบ 0.3 กำลัง n ลบ1แม่ ครูกับเรานี่คนละประเทศเลยนะคะอ้าวข้อ 8 ว่าไงลูก AB กำลัง 3 คูณกับ A ส่วน B ทั้งหมดกำลัง n ลบ1นะคะ อันนี้คือพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตนะ เอาละค่ะตัวอย่างต่อไป จงหาพจน์ ที่ ขาดหายไป ของลำดับเรขาคณิต จงหาพจน์ที่ขาดหายไปของลำดับเรขาคณิตนี้ ครูก็มีพจน์แรกคือเลข2เอ๊ะใครก็ไม่ทราบ ตามจำนวนนะ3พจน์นี้แล้วก็ลงท้ายด้วย32เพราะฉะนั้นพจน์ที่หายไปเป็นใครใน3พจน์นี้ จากตัวเลขที่ให้มาเป็นลำดับเรขาคณิต ทั้งหมดเนี่ยนักเรียนมันคืออะไรบ้างที่เรารู้ที่โจทย์บอกมา
A1
เลข2นี่เป็นใครลูก
A1
A1 นะคะคือเลข2 A1 คือเลข2แล้วรู้อะไรอีกคะรู้อะไรอีก
A5
อ้าว A5 ใช่ไหมคะ A5 เท่ากับ32เพราะฉะนั้นเราจะหาพจน์อะไรบ้างคะสิ่งที่ขาดหายไปคือใคร
2 3 4
พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4ใช่ไหมคะ A2 A3 A4 เพราะฉะนั้นเราจะหาพจน์ต่างๆได้มันต้องมีอะไรบ้างนะ มันต้องมี A1 และไฮไลท์สำคัญคือต้องหาอะไรให้เจอ หา R ให้เจอเพราะฉะนั้น R เป็นใคร นะคะหา R ได้ทีนี้พจน์อื่นๆเราก็จะทำได้เพราะฉะนั้นเรามีสูตรการหาพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตว่ายังไงนะ A n เท่ากับอะไรลูก A1 R กำลัง n ลบ1เอาละมีอะไรที่เรารู้บ้างในนี้ มี A1 กับ A5 เพราะฉะนั้น AN เราควรแทนด้วยใครอ่ะ AN เราแทนด้วยใครในสิ่งที่เรารู้ A5 ค่ะ A5 อ้าวแล้ว A1 เป็นใครล่ะ A1 เป็น2 A1 เป็น2 R มีไหม ไม่มี R ไม่มีก็ติด R ไว้ก่อน นะคะ เอ๊ะกำลัง n ลบ1แล้ว n มันเป็นใครคะตอนนี้ที่เรากำลังแทนอยู่คือเลข5ใช่ไหมคะ5ลบ1คณิตถามองเห็นไหมลูก นะคะ เอาต่อไป แล้ว A5 ของเราก็คือเลขอะไรนะ
3 3
32 32ใช่ไหมคะ คูณเอ้ยเท่ากับ2คูณ r กำลัง เหลืออะไรล่ะคะ5ลบ1เหลือ4เราบอกแล้วเราอยากรู้ว่า r เป็นใครเพราะฉะนั้นก็แก้สมการตอนนี้มันมี r กำลัง4อยู่แล้วใครติดอยู่กับ r กำลัง4คะ2ซึ่งทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมอ่ะ เพราะฉะนั้น32เราก็หารด้วย2ฝั่งนี้เหลือ r กำลัง4แล้วนะคะ เอาละค่ะ สรุปว่า r กำลัง4 32หารด้วย2เหลือเท่าไหร่ลูก16เนาะ16 a r ยกกำลัง4เท่ากับ16ก็หมายความว่าใครเนาะ นะ4ตัวคูณกันได้16ใครวะ2มีแค่2ใช่ไหม ลบ2ได้ไหมลูก ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ใครยกกำลัง4ได้16บ้างนะ2กับลบ2จึงสรุปว่า r ของเราก็คือ2หรือไม่ก็ลบ2นะคะเป็นแบบนี้ อ้าว r มี2จำนวนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรง a 2 a 3 a 4จะมีกี่คำตอบล่ะลูก มันจะมีกี่คำมีคำตอบกี่ชุดว่างั้นเถอะ มันจะต้องมีคำตอบอยู่2ชุด2ชุด เพราะฉะนั้นจะเป็นชุดที่1เมื่อ r เท่ากับอะไร เมื่อ r เป็น2ชุดที่1เมื่อ r เป็น2ลอกคนแรกมาก่อน เพราะฉะนั้น a 2เป็นใครเมื่อ r เป็น2อ้าว2คูณ2เป็น4นะคะเป็น4ใช่ไหมเอา2คูณ เพราะถัดมาเป็นใครล่ะคะ d 2 8เลขาคณิตนะเราเอา r คูณเรื่อยๆต่อไป ค่ะพจน์ที่4เป็นใครคะ16ใช่ไหมคะ16 16เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือ32นี่คือเมื่อ r เป็น2เป็นคำตอบชุดที่1ต่อไป คำตอบชุดที่2คำตอบชุดที่2อาจจะเป็นชุดที่2นะคะ เมื่ออะไรคะ เมื่อ r เท่ากับอะไรลูกลบ2เมื่อ r เท่ากับลบ2เราลอก a 1มาก่อน2 a 1เป็น2 r เป็นลบ2เพราะฉะนั้นพจน์ที่2เป็นใครคะ อะไรนะลูกลบ4ลบ4นะคะลบ4ถัดไปเป็นใครล่ะ เป็น8ลบ2คูณลบ4เป็น8ต่อไปใคร ลบ16อ้าวลบ16แล้วก็32เพราะฉะนั้นอันนี้คือจำนวนที่ขาดหายไปสามารถตอบได้2แบบคือชุดที่1แบบนี้4 8 6แล้วก็หรือจะเป็นลบ4 8แล้วก็ลบ16นะคะโอเคไหมคะเนี่ย นะโอเคนะคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคุณอริสราสงสัยไหมคะ ไม่สงเนาะนะ มาฟังเองได้รู้เรื่องใช่ไหมคะพอได้ดูในคลิปก็เอ๊ะมันอะไรนะถามครูก็ไม่ได้ครูก็ไม่ยอมพูดนะในคลิป เป็นประมาณนั้น ต่อไปค่ะตัวอย่างต่อ จงหาจำนวน ที่อยู่ระหว่าง 9 และ 81 นะคะ 9 และ 81 ที่ทำให้ จำนวนทั้ง 3 จำนวนทั้ง 3 เป็นลำดับเรขาคณิต มานี่ ตื่นยังลูก กินข้าวอิ่มเกินไป อะไรนะเมื่อกี้ ต้มข่า <laughs> ต้มข่ากินเยอะเกินไปเลยแน่ มองเห็นไหมคะ โสพิตาไงลูกยืนก็ได้ถ้ามองไม่เห็นยืนเลยลูกยืนยืนยืน จงหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง 9 และ 81 ที่ทำให้จำนวนทั้ง 3 นี้เป็นลำดับเรขาคณิต เราก็ลองเอามาทำไมล่ะ มาเขียนแสดงว่า 9 นี่เป็นใครล่ะคะ 9 นี่ก็จะเป็น จำนวนแรกใช่ไหม เขาบอกจำนวนที่อยู่ระหว่าง 9 และ 81 แสดงว่าอันนี้เป็นใครล่ะคะ เป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมเป็น x นะคะ แล้วต่อด้วย 81 โอ้โห ง่ายไหมตัวเอง ง่ายมาก ทำให้ทั้ง 3 จำนวนนี้เป็นลำดับเรขาคณิตเรารู้อยู่แล้วว่าลำดับเรขาคณิตต้องมีอะไรเท่ากัน ต้องมี r เท่ากันใช่ไหมคะ ลำดับเรขาคณิตจะต้องมี r เท่ากันเพราะฉะนั้นวิธีการหา r มายังไงอะ r เกิดจากอะไรคะ r เกิดจากอะไรลูก พจน์ที่ 2 หารด้วยพจน์ที่ 1 หรือ พจน์ที่ 3 หารด้วยพจน์ที่ 2 เพราะฉะนั้นเขียนลงไปนะคะใครคือพจน์ที่ 2 คะ x หารด้วย หารด้วยอะไรคะ
เก้า
หารด้วย 9 มันก็ต้องมีค่าเท่ากับใครคะ 81 หารด้วยอะไรคะ หารด้วย x ใช่ไหมคะ ไอ้นี่ r ใช่ไหมอลิสลา พจน์ที่ 2 หารด้วยพจน์ที่ 1 หรือ พจน์ที่ 3 หารด้วยพจน์ที่ 2 อันนี้ก็ r นี่ก็ r โอเคไหมคะนะคะอ้าวแล้วทำไงอะ เราต้องการใครล่ะคะ เราต้องการไอ้จำนวนที่อยู่ระหว่างนี้ก็คือต้องการตัว x ใช่ไหมแล้ว x นี่ก็ x ทำไงล่ะคะแก้สมการ ยังไง อ้าว ก็ ทำอะไรคะ คูณไขว้สิใช่ไหมมันมีส่วนเราต้องให้ส่วนหายไป นะคะคูณไขว้เพราะฉะนั้นเราก็เอา x ไปหา x เอา 9 ขึ้นไปหาใคร 81 เพราะฉะนั้น x คูณ x เป็นอะไรลูก x กำลังสองนี่กลางบ่ายง่วงนอนเนี่ยอะไร แล้วก็ 81 ทำไมล่ะ คูณ 9 ใช่ไหมคะ 81 คูณ 9 เอาละค่ะต่อ ขอเยื้องมาทางนี้ x กำลังสอง 81 คูณ 9 x สามารถหา x ได้เลยไหมคะ ขอโทษครูขอเปลี่ยนตรงนี้เลย x กำลังสองเท่ากับ 81 คูณ 9 จะเป็นต้องคูณไหม เราอยากได้ x ใช่ไหมคะเราอยากได้ x ตอนนี้ x มันยกกำลังสองอยู่ แล้วมันหน้าตานี้คือ 81 คูณ 9 เราอยากได้ x ทำยังไง ทำอะไรนะคะ ใจรูทพูดเบาเลยเนาะใจรูทรูทของ 81 คูณ 9 ใช่ไหมคะ รูทของ 81 คูณ 9 เพราะฉะนั้น x ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 9 คูณ 3 ใช่ไหม9 คูณ 3 ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x ก็เลยมีค่าเป็น 27 เนี่ย 81 ถอดได้ 9 ไหมล่ะ 9 ถอดรูทออกมาได้ 3 ไหม แต่ครูถามว่า x เท่ากับ 27 เอ๊ะมันมีอีกไหมอ่ะ มันมีอีกไหม มันมีอีกไหมคะที่ x ที่ไม่ใช่ 27 มีอีกไหมคะ x เป็นตัวอื่นอีกตัวเลขอื่นอีกได้ไหม x เป็นตัวเลขอื่นอีกได้ไหม เอางงงงงงนี่เรียนต่อติดไหมคะเนี่ย คราวที่แล้วกลุ่มอะไรกลุ่ม B เรียน คราวนี้มาเป็นกลุ่มเราเรียนต่อกันติดไหมคะเนี่ย ติดนะ ว่าลำดับเรขาคณิตมีพจน์ที่ n คือ a 1 r ยกกำลัง n ลบ1ทีนี้นักเรียนก็ต้องรู้จักวิธีการหา an รู้จักวิธีการหา r ไฮไลท์สำคัญคือหา r ให้เป็น r เกิดจากพจน์หลังหารด้วยพจน์ ข้างหน้านะคะ ตอนนี้ครูบอกว่า x ตัวเนี้ย คือ 27 คือ 27 ครูถามว่ามีอีกไหม x ตัวนี้มีสิทธิ์เป็นจำนวนอื่นอีกไหม ที่ไม่ใช่ 27 มีไหมคะ มีหรือเปล่า มีจำนวนอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่ 27 ที่ x มีสิทธิ์เป็น มีอีกไหมคุณบาสคุณบาสมาเรียนทุกวันเลย คุณบาสว่าอย่างไร ฮะ ว่าไง พวกเราว่าไง เงียบเชียว ว่าไงคะคุณ Nuengruethai คิดอย่างไร
คิดว่า-27ก็ได้
คิดว่าลบ27ก็ได้เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรลูก
รากที่สองเป็นได้ทั้งลบแล้วก็บวก
นักเรียนเห็นตัวนี้ไหม เห็นเป็นตัวนี้ไหมคะ x กำลังสองเท่ากับ81คูณ9เวลาเรายกกำลังสองเนี่ยออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไร ที่มันยกกำลังสองออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกอย่างสมมติอย่างเช่น x กำลังสองเท่ากับ4เพราะฉะนั้น x เราสามารถตอบได้ว่าคือใคร2ก็ได้แล้วก็ลบ2ก็ได้2หรือลบ2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย นะคะอะไรยกกำลังสองแล้วได้81คูณ9มันก็คือ27หรืออาจจะเป็น ลบ27ก็ได้นะคะก็เหมือนกับอะไรยกกำลังสองได้4มันตอบว่า2หรือลบ2ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่า2คูณ2ก็ได้4หรือลบ2คูณลบ2ได้4เหมือนกันไหมคะ ก็ได้เป็นแบบนี้โอเคไหม ใช่ไหมคะ อ้าวเงียบคืออะไร ได้ไหม นั่นแหละโอเคเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วทำการบ้านเลย
อาจารย์คะ แล้วถ้า81อะคะมันได้-9กับ9ใช่ไหมคะแล้วถ้า-9คูณกับ-3มันก็ได้27
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มันถือว่าเป็นจำนวนเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ อย่าไปตีความอย่างนั้น อย่าไปตีความอย่างนั้น เข้าใจไหม ก็คือความหมายของจริงๆแล้วครูไม่ได้คูณ ครูบอกไม่ต้องคูณก็ได้ จริงๆแล้วอันนี้คือจำนวนหนึ่ง จำนวนเดียว ก็คือ81คูณ9 9 1 9 9 8 7 2 มันคือ729ถูกเข้าใจไหมคะ ไอเนี่ยจริงๆคือ729ใช่หรือเปล่า ความหมายของตรงเนี้ย คือรูทของ729โอเคไหม อ่ะเขียนแบบนี้ก็ได้ เธอจะได้ไม่ต้องงง ตัวเนี้ยมันคูณจริงแล้วมันคือ729มันคือจำนวนเดียว มันคือ1จำนวนเท่านั้น อย่าไปแยกเป็น2จำนวน คือแยกแหละครูพยายามให้นักเรียนคิดเลขให้ง่ายเข้า เข้าใจไหมคะ แทนที่เธอจะมานั่งถอดรูทอะไรคูณกันได้729ให้มองจากตัวเลขตรงนี้เข้าใจไหม ความจริงตัวนี้คือจำนวนเดียว คือผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวนี้ คือ729เพราะฉะนั้น เอาไม่เขียนตรงนี้ก็ได้ เราก็ถอดออกมาเลยว่ามันอาจจะเป็น อะไรคะ27หรือลบ27โอเคไหมแบบนี้ โอเคหรือยัง มันก็เหมือนเรามี x กำลังสองเท่ากับ4ตอนนี้ x กำลังสองของเราคือ729ตัวนี้ อย่าไปมองรูปนี้สิคะ รูปนี้ครูยังไม่ได้คูณ แต่ที่เหตุผลไม่ได้คูณเพราะเพื่อที่เราจะได้หาตัวเลขได้ง่ายๆ โอเคหรือยัง ชัดเจนยังคะ เอายัง มีปัญหาไหม วรการยิ้มยิ้มแบบอมข้างใน นะ ยิ้มกว้างๆก็ได้นะ เอาละค่ะ ข้อที่เหลือเป็นหน้าที่ของเราในแบบฝึกหัด ก็คือข้อที่ 10จนถึง 14ไหวไหมคะ เอา 10 ถึง 13 ก็ได้ เอา 10 ถึง 13 ก็ได้ 14 กับ 13 ใกล้เคียงกัน นะคะ 13 กับ 14 ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเอา 10 ถึง 13 อย่างเช่นข้อ 10 บอกว่าจงหาพจน์ที่ขาดหายไปของลำดับเรขาคณิต มันก็สไตล์เดียวกับครูนั่นแหละ ก็เอามาคิดตรงนี้ก่อน นะคะ ตรงไหนที่มี a1 ก็ใส่ a1 ไป ตรงไหนที่ไม่มี r ก็ต้องหา r ให้ได้ก่อน แล้วก็หาพจน์ถัดไปนะคะ r บางครั้งอาจจะเป็นจำนวนเต็มบวกอย่างเดียว อาจจะเป็นจำนวนเต็มลบอย่างเดียว หรือบางข้ออาจจะเป็นทั้งบวกทั้งลบก็แล้วแต่ดูเหตุการณ์ก็แล้วกันว่ามันจะยกกำลังสองไหมนะ เป็นอย่างนั้น ข้อ 10 ถึง 13 นะคะ 10 ถึง 13 ชัดเจนหรือยัง เนี่ยตอนบ่ายเริ่มง่วงนอนเริ่มมึนๆเริ่มมึนๆว่าไงคุณแก้คุง อ้าวพอแล้ว
แก้อะไร จ้า จ้า แกเป็นวิดีโอไหม